โพสต์ล่าสุดนนกุลโดนคอมเมนต์ถล่มหนัก หลังประกาศคุยอยู่กับแอฟ หลังจากที่ลุ้นกันมาพักใหญ่ว่าใครกันนะจะเป็นหนุ่มผู้โชคดีที่คุยกับแอฟทักษอร คู่จริงที่ไม่ใช่คู่จิ้นก็เปิดเผยตัวตนแล้วก็คือนนกุล ชานนท์สันตินทรกุล ฝ่ายชายก็ออกมายอมรับกับสื่อแบบแมนๆ กำลังคุยกันอยู่ เป็นฝ่ายเดินหน้าจีบ แต่ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟน เพราะทั้งคู่ให้ความสำคัญกับคำนี้มาก ถ้าเลื่อนเป็นแฟนเมื่อไหร่คำว่าภรรยาก็ติดจรวดแน่นอน เพราะว่ากลัวพี่เขาไม่รอ งานนี้บอกเลยว่าได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆ หลังจบสัมภาษณ์ นนกุลก็ออกมาโพสต์ภาพตัวเองใน อินสตาแกรม มีคอมเมนต์ สองพัน คอมเมนต์เข้ามาแสดงความยินดี และชื่นชมทัศนคติของนนกุล เช่น กรี๊ด ฟังสัมภาษณ์แล้วไม่ผิดหวังที่คอยคำตอบนี้ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีความรักดีๆ มีความสุขมากๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ น้องนนท์ทัศนคติดี เป็นสุภาพบุรุษมากๆ คุณแอฟก็เป็นสุภาพสตรีที่ดีครบถ้วน เหมาะสมกันมาก มีความสุขมากๆนะคะ เชียร์ค่ะ นนท์บอกผมพูดไปหมดแล้วโล่งเลย นายมันแน่ พ่อชานนท์หวานหนึ่งร้อย จะติดตามและเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ทั้งคุณแอฟและนนท์ หล่อทั้งตัวและหัวใจมากค่ะ คุณชานนท์ คุณคือที่สุด The best of the year ของปีนี้ ผู้ชายที่โคตรแมน โคตรจริงใจชัดเจน วาเลนไทน์ปีนี้ไม่มีตำนานนนกุลผ่านทุกคู่ละดิ นอนไม่หลับละพ่อ นายเจ๋งจริงๆ ยินดีกับความรักที่มันจริงใจแบบตะโกนออกมาจากข้างในนะ ขอให้มีความสุขทั้งคู่เลย